พระโอวาทพระพุทธจี้กง บทพินิจจิตญาณร้อยแปด ข้อที่สิบเก้า เจ้าคิดว่าตนบำเพ็ญสูงส่ง แต่กลับยังติดอยู่กับการทะเลาะวิวาทและการพิสูจน์ตนเอง นี่คือภาพสะท้อนถึงการบำเพ็ญที่ยังมีอัตตาและความต้องการเอาชนะผู้อื่น จงตระหนักว่าการบำเพ็ญธรรมที่แท้จริงนั้นนำไปสู่ความสงบ ความเมตตา และการปล่อยวางจากความยึดมั่นถือมั่นในตัวตน การที่เจ้ายังคงทะเลาะวิวาทและต้องการเอาชนะผู้อื่นนั้น แสดงให้เห็นว่าเจ้ายังติดอยู่กับอัตตาและความต้องการพิสูจน์ตนเอง อย่าหลงคิดว่าความสูงส่งในการปฏิบัติธรรมคือการอยู่เหนือผู้อื่น แท้จริงแล้วผู้ที่บำเพ็ญอย่างแท้จริง ย่อมไม่เห็นตนเหนือใคร และไม่มีความต้องการที่จะเอาชนะหรือพิสูจน์ตนเอง การบำเพ็ญที่แท้ต้องฝึกให้จิตใจมีความสงบ มีเมตตา และเห็นคุณค่าในตัวผู้อื่น จงฝึกมองผู้อื่นด้วยความเมตตาและเข้าใจ เสมือนแม่น้ำที่ไหลผ่านหินโดยไม่ปะทะ เจ้าจะพบว่าเมื่อเราไม่ยึดติดกับการพิสูจน์ตนเอง ความสงบและปัญญาจะเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ ผู้ที่บำเพ็ญธรรมอย่างสูงส่งที่แท้จริงนั้น ย่อมมีจิตใจที่สงบเปี่ยมด้วยเมตตา และเห็นความเป็นหนึ่งเดียวกันของสรรพสิ่ง ไม่มีความต้องการที่จะทะเลาะวิวาทหรือเอาชนะผู้ใด จงฝึกฝนให้จิตใจของเจ้ามีคุณสมบัติเช่นนี้ และเจ้าจะพบว่าการบำเพ็ญของเจ้าจะเป็นไปอย่างแท้จริงและสูงส่ง อย่างยอดเขาสูงที่ยิ่งสูงขึ้นไป ก็ยิ่งโอบกอดท้องฟ้าและแผ่นดินได้กว้างไกลมากขึ้นฉันใด ผู้ที่บำเพ็ญธรรมจนเข้าถึงความสูงส่งอย่างแท้จริง ย่อมยิ่งเห็นความเชื่อมโยงและเป็นหนึ่งเดียวกับสรรพสิ่งฉันนั้น ในความสูงส่งที่แท้ ไม่มีที่ว่างสำหรับการทะเลาะวิวาทหรือการเอาชนะ มีแต่ความเข้าใจอันลึกซึ้งว่า ทุกการกระทบกระทั่งล้วนเป็นเพียงการเต้นรำของจักรวาลที่เชื่อมโยงกัน และในการเต้นรำนี้ไม่มีผู้แพ้หรือผู้ชนะ มีแต่การเรียนรู้และการเติบโตร่วมกัน จงฝึกฝนให้จิตใจของเจ้าเป็นดังยอดเขาสูงที่โอบกอดทุกสิ่ง เพราะในความเป็นหนึ่งเดียวกันนี้เอง ที่ความสูงส่งอันแท้จริงจะปรากฏ โดยไม่ต้องทะเลาะวิวาทหรือพยายามเอาชนะผู้ใด การมองเห็นความเชื่อมโยงของสรรพสิ่งนี้ จะนำไปสู่การปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความเมตตา และความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง เพราะเราตระหนักว่าการทำร้ายผู้อื่นก็คือการทำร้ายตนเอง และการช่วยเหลือผู้อื่นก็คือการยกระดับตนเองไปพร้อมกัน ติดตามพระโอวาทตอนต่อไปด้วยนะคะ